สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดพลังงานพื้นดวงชาวมังกรคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่แล้วจะตามด้วยคนโสดนะคะ พลังงานประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่จะอ่านทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตอันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เป็นไพ่การนั่งสมาธิสวดมนต์การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลการเหนี่ยวนำพลังดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพร นะคะ การนั่งสมาธิการทำเพื่อทำให้ชีวิตรักแบบดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น การที่จะเหมือนกับเอาชนะจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ อืมจริงนะอาจารย์มองเนี่ยเป็นภาพนั่งสมาธินะ เป็นสิ่งที่คุณ ชาว มังกรอาจจะเข้าไปในเรื่องของ เขาเรียกว่า ถือศีลสมาธิมากขึ้นก็ได้ในเดือนนี้เนาะ ราชินีดาบเจ็ดเหรียญแล้วก็อาจจะเพื่อ เหมือนมีสมาธิในการทำงานด้วยเพื่อบรรลุเป้าหมายอ่ะในเรื่องของงานแล้วก็บรรลุเป้าหมายในในเรื่องของความรักในการพิชิตใจของเขาให้อยู่หมัดเลยอาจารย์พูดอย่างนี้เลยนะเนี่ย อ่านะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นคู่รักที่คบหากันมาสักระยะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นชัดเจนมากเนี่ยน่าจะส่งผลมากเลยไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะก็คือส่งผลในแง่ไหนถ้าคุณทำเนี่ยจะเกิดความสำเร็จเนี่ย หมายเลขสิบสองใบอ่ะสิบเหรียญสิบถ้วยเกิดความสำเร็จว่าคุณจะได้ครองรักกันแบบเข้าไปถึงครอบครัวของแต่ละฝ่ายเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมสวดมนต์หรือการ ตั้งจิตปณิธานแน่วแน่ ในเรื่องของ สมาธิศีลนะคะแล้วก็เรื่องของเป้าหมายในเรื่องของการงานการเงินด้วยที่เหมือนกับชาวมังกรเนี่ย ตั้งจิตไว้ว่าจะต้องทำให้สำเร็จซึ่งก็มีโอกาสสำเร็จแบบนั้นนะคะใครที่ ฟังแล้วเข้าไปกับดวงท่านท่านทำได้เลยค่ะพลังงานพิเศษมีจริงนะพลังที่รอบๆตัวเรามีจริงความเชื่อมั่นศรัทธามันจะทำให้เกิดความรักดีๆนะทำให้มี คนรักแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความจริงใจต่อกันมีอนาคตร่วมกันเป็น family มีเป้าหมายในเรื่องของ มีสายใยสัมพันธ์เรื่องลูกด้วยอะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นไพ่ที่อบอุ่นมาก นะกรณีนี้จะเกิดขึ้น ถ้าท่านแบบทำเหมือนที่ไพ่บอกนะคะอาจารย์มองเห็นประมาณนั้น หรือแม้กระทั่งถ้าท่านหงุดหงิดทะเลาะกันตอนนี้ก็อาจจะนิ่งๆนะอาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะใช้คำพูด ที่แบบ อืมไม่ถึงขั้นแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะ ร้ายมากแต่ก็แรง <laughs> แต่ อาจจะเป็นคนที่พูดขวานผ่าซากมากคนรักของคุณแล้วอาจจะทำให้ชาวมังกรค่อนข้าง ชาวมังกรมีดาวพระเสาร์ ครอง ประจำตัวอยู่แล้วก็อาจจะทำให้คิดเยอะคิดมากอยู่ นะคะอาจารย์มองใจเย็นค่ะเดี๋ยวเขากลับมาง้อคุณเองอะ ไพ่ทำ balance อยู่ตรงเนี้ยการ balance การปรับความเข้าใจกันถ้าทะเลาะถ้ามีอะไรกันอยู่รับรองเลยว่าไม่มีไพ่เลิกกันแน่นอนค่ะ คุณก็น่าจะเป็นคู่กันอยู่แล้วล่ะไม่งั้นหมายเลขสิบขึ้นตั้งสองใบสักขนาดนี้มีอะไรก็ก้าวข้ามผ่านได้นะคะใจเย็นเลยเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะใครที่งงแงงทะเลาะกันอยู่ไม่ว่าจากความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือชัดเจนแล้วอยู่กันมานานก็แล้วแต่แหละเดี๋ยวก็ดีขึ้นจริงๆนะ โอเคอาจารย์มองประมาณนี้นะคะ หรืออีกอย่างใครคอยใครที่อยู่ทางไกลก็ได้มีไพ่เดินทางเนี่ย ไม่ว่าเขาจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเขามีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณนะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่ ในส่วนงานราชการ เป็นระดับ ผู้บังคับบัญชาอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นวิศวะอยู่ก็ได้เนาะถ้าคุณผู้หญิงนะ ถ้าคุณผู้ชายคุณก็น่าจะเจอ ผู้หญิงประมาณเป็นคนเก่งอะอาจารย์มองแล้วคุณก็ชอบคนเก่งด้วยแหละชาวมังกรชอบคนเก่งอยู่แล้วเนาะก็จะประมาณนี้อ่ะมาดูดวงคนโสดมังกร เดือน กุมภาคนโสดมังกรเป็นยังไงอยู่ พลังงานไพ่ของคนโสดมังกร ไพ่ Justice ไพ่แห่งความเชื่อมั่นตัวเอง หนึ่งไม้เท้าการเอาชนะ เอาชนะทุกอย่างเอาชนะใจตัวเองเอาชนะคนอื่นการมีเป้าหมายสิบเหรียญความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหรือเรื่องของความรักฉันต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นสองถ้วยคนที่เข้ามาต้องเห็นในความสำคัญของฉันและจะต้องรักฉันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องไม่คลุมเครือเนี่ยอ่าจริงๆแหละได้ Lover ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคนโสดคุณจะเจอคนถูกใจคุณอาจจะเจออ่าชาวราศีตุลก็ได้นะหรือชาวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินก็เป็นไปได้ทั้งนั้นหรือชาว เขาเรียกว่าชาวเมถุนเข้ามาก็ได้หรือชาวราศีมีนก็ได้นะ The Moon นะ อะไรประมาณนี้นะคะที่จะเข้ามาแล้วเข้ามาเนี่ยอาจารย์มองเลยว่า เหมือนกับเป็นรักแท้นะไพ่สองถ้วย เป็นสิ่งที่พัฒนาเร็วอะสองถ้วยกับ Lover ขึ้นมานะคะ เหมือนพลังงานดึงดูดเข้าหากันจริงๆเลยนะเหมือนอยาก อยากที่จะเติบโตแบบรวดเร็วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะสมหวังทันทีเลยในเดือนเนี้ย เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาว มังกรคนโสดคุณได้ข่าวดีแน่นอนคุณเจอคนถูกใจแบบ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเข้ามาเองประมาณนั้นเลยนะคะอาจจะเจอกันเพราะหนึ่ง อาจารย์มองเป็นเรื่องงานละส่วนใหญ่เนาะไพ่หนึ่งไม้เท้าอ่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านหรือเป็นเจ้านายท่านก็ยังได้เป็นผู้บังคับบัญชาอืมเป็นระดับ คนที่มีอิทธิพลนะประมาณนั้นที่จะเจอนะคะ อืมหรือถ้าคุณผู้ชายคุณก็น่าจะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้าง สวยงามเขาอาจจะเป็นนางแบบเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมโซเชียลสวยงามมากๆต้องบอกอย่างนั้นนะคะก็ขอให้สมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะคนโสดขอให้คุณเจอแบบที่ไพ่ออกมาเลยขอไพ่คำแนะนำค่ะชาวมังกร ไพ่จะบอกว่าเหมือนกับ เหมือนการกักขังก็ได้นะคะ การกักขังหรือเขายอมที่จะอยู่ในใน ในบริเวณที่ที่เขาพอใจก็คือในหัวใจคุณแหละอาจารย์มองนะ trust มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะแล้วก็ไม่ เอ่อไม่นอกลู่นอกทางอยู่ในกรอบอะไรประมาณนี้ด้วยไพ่จะบอกว่าถ้ารักกันต้องเชื่อใจกันนะคะอ่าถ้าถ้าคนรักบอก อืมไม่ไม่ชอบอย่างงู้นไม่ชอบอย่างนี้มันก็เหมือนตีกรอบแต่แล้วก็ตีกรอบที่เราพอใจที่จะอยู่ในตรงจุดนั้นก็ได้นะคะเราพอใจที่จะอยู่แบบนี้กับเขามันก็ไม่เป็นไรเป็นความพอใจของคนสองคนคุณก็จะมีความสุขกันเกิดขึ้นแต่ขออย่าฝืนใจกันแค่นั้นเองนะคะในเรื่องของความรักอย่าฝืนใจกันแต่จงทำในสิ่งที่อีกฝ่ายมีความสุขนะคะพวกคุณก็จะมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นประมาณนี้ได้นะคะขอให้ ทำในสิ่งที่อีกฝ่ายพอใจความรักก็จะอยู่กันยาวๆนะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ